ออกค่ะ กำลังเอาหญ้าออกนะคะ ใบกะเพราออกค่ะ กำลังเอาหญ้าออกนะคะ ใบกะเพรา ต้นผักติ้วนะคะ เบิ่งแหน่พี่น้อง อ่อนซ้อนหลายยายไพอ่อนซ้อนหลายพี่น้องดอกผักยอดผักติ้ว เก็บกิน สวัสดี ต้นมะละกอพี่น้อง มาฟังนี่ก็สิต้นมะละกอนะคะเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ต้นมะละกอนะคะ ดอกไม้สวยๆจ้า ดอกโป๊ยเซียน ดอกไม้สวยๆจ้า ดอกโป๊ยเซียนอ่ามะเขือ มะเขืออ่อนดีดีพี่น้อง เหลืองก็มีไปใส่ขันสมผัก ใส่ต้มหยังก็ได้พี่น้อง ต้นโมงนะคะ ทั้งบนใส่ต้มหยังก็ได้พี่น้อง ต้นโมงนะคะ ทั้งบน ดอกไม้สวยๆจ้า ดอกโป๊ยเซียนออกค่ะ กำลังเอาหญ้าออกนะคะ ใบกะเพราค่ะทุกคน ดกดกเบิ่งนะ ดกมากมากเลย ต้นโป๊ยเซียนทำไม สวัสดี กำลังเอาหญ้าออกพี่น้อง พอใหญ่แล้ว ทุกคน ออกค่ะ กำลังเอาหญ้าออกนะคะ ใบกะเพรา ต้นมะละกอพี่น้อง มาฟังนี่ก็สิต้นมะละกอนะคะเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ต้นมะละกอนะทุกคน ดอกโป๊ยเซียนสวยๆจ้ะพี่น้อง ที่ตลาด ทุกคน มันก็สิเป็นใบกะเพราค่ะทุกคน ยายไพมาถ่ายคลิปอยู่ข้างบ้านเพิ่น อ๊าด บักเขืออ่อนพี่น้อง มะเขืออ่อนนะคะ มาตรงนี้ก็สิเป็นผักติ้วจ้ะ ต้นผักติ้วเพิ่นปลูกไว้ข้างคันรั้วพี่น้อง ยามกินก็ง่ายๆ ใส่แกงเห็ดนะคะทุกคน ใส่ต้มหยังก็ได้พี่น้อง ต้นโมงนะคะ ทั้งบน อยู่ตลาดจ้า ปลาใบกะเพราพี่น้อง ปลาใบกะเพรานะคะทุกคน กำลังเอาหญ้า สวัสดี ต้นผักติ้วนะคะ เบิ่งแหน่พี่น้อง อ่อนซ้อนหลาย ยายไพอ่อนซ้อนหลายพี่น้อง ดอกผัก ยอดผักติ้ว เก็บกินค่ะทุกคน ดกดกเบิ่งแหน่ ดกมากมากเลย ต้นป๊วยเซียนทำไม มานี่ก็สิเป็นต้นโมงพี่น้อง ใส่ต้ม ใส่ต้ม ค่ะทุกคน ดกดกเบิ่งแหน่ ดกมากมากเลย ต้นป๊วยเซียนทำไม เสียงนกก็ฮ้องเจียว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 นะคะ มานี่ก็สิเป็นต้นโมงพี่น้อง ใส่ต้ม ใส่ต้ม หญ้าออกค่ะ กำลังเอาหญ้าออกนะคะ ใบกะเพราค่ะทุกคน ดกดกเบิ่งแหน่ ดกมากมากเลย ต้นป๊วยเซียนทำไม ใส่ต้มหยังก็ได้พี่น้อง ต้นโมงนะคะ ทั้งบน ดอกไม้สวยๆจ้า ดอกป๊วยเซียน เสียงนกก็ฮ้องเจียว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 นะคะ ดอกป๊วยเซียนสวยๆจ้าพี่น้อง อยู่ตลาด ใส่ต้มหยังก็ได้พี่น้อง ต้นโมงนะคะ ทั้งบน ดอกป๊วยเซียนสวยๆจ้าพี่น้อง อยู่ตลาด ทุกคน ก็สิเป็นใบกะเพราค่ะทุกคน ยายไพ่มาถ่ายคลิปอยู่ข้างบ้านเพิ่น อ้าดบักเขืออ่อนพี่น้อง มะเขืออ่อนนะคะ ใส่ต้มหยังก็ได้พี่น้อง ต้นโมงนะคะ ทั้งบน ต้นมะละกอพี่น้อง มาฟังนี่ก็สิต้นมะละกอนะคะเบิดพี่น้องเบิ่ง ต้นมะละกอนะคะออกค่ะ กำลังเอาหญ้าออกนะคะ ใบกะเพรา ปลาใบกะเพราพี่น้อง ปลาใบกะเพรานะคะ ทุกคน กำลังเอาหญ้าออกค่ะ กำลังเอาหญ้าออกนะคะ ใบกะเพรา ใส่ต้มหยังก็ได้พี่น้อง ต้นโมงนะคะ ทั้งบนทุกคน มะเขือ มะเขืออ่อนดีดีพี่น้อง เหลืองก็มีไปใส่ขันสมผัก อยู่ตลาดจ้า ดอกไม้สวยๆจ้า ดอกโป๊ยเซียน สวัสดี มานี่ก็สิเป็นต้นโมงพี่น้อง ใส่ต้ม ใส่ต้ม เอาออกค่ะ กำลังเอาหญ้าออกนะคะ ใบกะเพรา ต้นมะละกอพี่น้อง มาฟังนี่ก็สิต้นมะละกอนะคะเบิดพี่น้องเบิ่ง ต้นมะละกอนะคะ ต้นมะละกอพี่น้อง มาฟังนี่ก็สิต้นมะละกอนะคะเบิดพี่น้องเบิ่ง ต้นมะละกอนะคะดกจังเลย ต้นโป๊ยเซียนดกมากเลย ดอกดกดอกหนาปึก ใส่ต้มหยังก็ได้พี่น้อง ต้นโมงนะคะ ทั้งบนมะเขือ มะเขืออ่อนดีดีพี่น้อง เหลืองก็มีไปใส่ขันสมผัก เสียงนกก็ฮ้องเจียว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 นะคะก็ขยันขยัน โอ้ย มาตรงนี้ก็สิเป็นผักติ้วจ้ะต้นผักติ้วเพิ่นปลูกไว้ข้างคันรั้วพี่น้อง ยามกินก็ง่ายๆใส่แกงเห็ดนะคะทุกคน อ่ามะเขือ มะเขืออ่อนดีดีพี่น้องเหลืองก็มีไปใส่ขันส้มผัก เสียงนกก็ฮ้องเจี๊ยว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 นะคะ ป่าใบกะเพราพี่น้อง ป่าใบกะเพรานะคะ ทุกคน กำลังเอาหญ้าต้นผักติ้วนะคะ เบิ่งแหน่พี่น้องอ่อนซ้อนหลายยายไพอ่อนซ้อนหลายพี่น้องดอกผักยอดผักติ้ว เก็บกิน สวัสดีทุกคน มันก็สิเป็นใบกะเพราค่ะทุกคน ยายไพมาถ่ายคลิปอยู่ข้างบ้านเพิ่น อ๊าดบักเขืออ่อนพี่น้อง มะเขืออ่อนนะคะก็สิ